สำคัญนะคะ วิธีนี้เนี่ยปลอดภัยแล้วก็ไม่ใช้รหัสผ่านค่ะทำไปแล้วยอดขึ้นค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสอนวิธีปั๊มหัวใจ TikTok ค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะเพื่อนๆไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ TikTok ค่ะในการทำและที่สำคัญนะคะ วิธีนี้เนี่ยปลอดภัยแล้วก็ไม่ใช้รหัสผ่านค่ะทำไปแล้วยอดขึ้นจริงอย่างแน่นอน และที่สำคัญวิธีนี้นะคะ มีบอกวิธีทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ รวมถึงนะคะการนำลิงก์มาให้แอดมิน เอาละค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะให้เราเข้าไปแอดไลน์กันก่อนเลยค่ะ ที่ @followbz นะคะ จะเป็นบริการของร้าน Speed Follow ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาสนใจที่บริการปั๊มไลค์ TikTok ค่ะ และแอดมินนะคะเขาก็จะส่งโปรโมชั่นไลค์ TikTok มาให้เราแบบนี้เลยค่ะ เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 500 ใจค่ะ สูงสุดนะคะอยู่ที่ 20,000 หัวใจค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการมากกว่านี้ก็สามารถสอบถามแอดมินเขาได้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาทดลองที่ 1,000 หัวใจกันก่อนค่ะ แล้วแอดมินนะคะเขาก็จะส่งช่องทางการชำระเงินมาให้เราแบบนี้เลยค่ะ ให้เรานะคะนำ QR code ไปชำระเงินให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากจ่ายเงินแล้วเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมส่งสลิปให้แอดมินค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปดูวิธีการนำลิงก์ของ TikTok มาให้แอดมินกันค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่หน้า TikTok ของตัวเองค่ะ แล้วเลือกคลิปที่ต้องการ หลังจากนั้นเนี่ยกดตรงจุด 3 จุดค่ะ จะเห็นไหมคะว่ามันจะขึ้นตรงคำว่าคัดลอกลิงก์ให้เรานะคะนำลิงก์นี้แหละค่ะไปให้แอดมิน หลังจากส่งลิงก์ให้แอดมินแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็มารอยอดขึ้นไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ยอดเริ่มของเรานะคะอยู่ที่0หัวใจค่ะ เดี๋ยวเรามา refresh แล้วรอไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะจะเห็นว่ายอดไลค์เนี่ยขึ้นจนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านนี้เขาทำได้เร็วมากจริงๆเลยค่ะ ทำได้จริงแล้วก็ไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนปั๊มหัวใจ TikTok จากในคลิปนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดไลค์ TikTok นะคะก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเขาทำได้จริงค่ะไม่ขายฝันแล้วก็ไม่จกตาอย่างแน่นอนค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ ที่ line @followbz รายละเอียดนะคะ เราขึ้นให้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆนะคะก็สามารถทักไปหาแอดมินเขาได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขามีแอดมินคอย standby ตอบตลอดเวลาเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ